นิทานปรัชญาจีน การแสวงหาเข็มทิศชีวิตที่หายไป ในรัชสมัยที่ความสงบสุขเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบที่ยากจะจับต้อง ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำเหลือง มีหญิงชราผู้หนึ่ง นามว่า ธัญญาลี ท่านเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความประณีตของการปักผ้าไหม และความเรียบง่ายของชีวิตที่ดำรงตนอย่างสันโดษ ท่านอาศัยอยู่กับหลานชายวัย สิบแปด ปี นามว่าชิง ชิงนั้นเมื่อครั้งเยาว์วัย เป็นคนที่รักการศึกษาหาความรู้ ขยันขันแข็ง อ่านตำราวิชาการต่างๆ หวังจะเป็นบัณฑิตผู้รับใช้แผ่นดิน แต่เมื่อเติบโตขึ้น ชิงได้คบเพื่อนฝูงไปเรื่อยเปื่อย จนในที่สุดก็เป็นคนติดสุรา ชอบไปสังสรรค์ดื่มเหล้ากับเพื่อนๆในตัวเมืองเป็นประจำ แม้ชิงจะยังมีความปรารถนาที่จะร่ำเรียนหนังสือเพื่อสอบบัณฑิต แต่เขาก็มีนิสัยชอบเที่ยวเตร่ดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนๆเป็นเนืองนิด จนตอนนี้แม้จะใกล้ถึงกำหนดสอบบัณฑิตแล้ว ชิงก็ไม่ค่อยได้อ่านตำรา แต่ละคืนมักจะไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ จนเที่ยงคืนก็ยังไม่กลับบ้าน เมื่อท่านย่าหลี่ตักเตือนด้วยความห่วงใย ชิงก็มักจะอ้างว่าตนเองออกไปแสวงหาความสุขกับเพื่อนๆอยู่เสมอ ท่านย่าหลี่ได้แต่เป็นห่วงกลัวว่าหลานชายจะสอบบัณฑิตไม่ติด แม้กระนั้นท่านรักและห่วงใยหลานชายมาก ในยามที่ดวงจันทร์คล้อยต่ำจนเกือบจะหลับไหล ท้องฟ้าเป็นสีดำสนิท มีเพียงโคมไฟดวงเก่าที่เสาข้างถนนส่องแสงสีเหลืองนวลอ่อนโยน ท่านย่าหลี่ก็มักจะมานั่งที่ระเบียงบ้าน มองทางรอคอยหลานชายของตัวเองกลับบ้าน ท่านนั่งก้มหน้า เสื้อผ้าและผมเปียกปอนไปด้วยน้ำค้างในยามที่ตึกสงัด เพื่อรอคอยเข็มที่หายไปจากชีวิตและจิตใจของหลานชายให้กลับคืนมา อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ชิงและกลุ่มเพื่อนสามสี่คน ซึ่งเพิ่งกลับจากวงสุรา พากันกอดคอเดินโซซัดโซเซมาตามถนน พวกเขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นท่านย่าหลี่ไม่ได้นั่งรอที่ระเบียงบ้านเหมือนเคย หากแต่ท่านกำลังนั่งอยู่ใต้โคมไฟข้างถนน ท่านนั่งก้มหน้ากวาดมือไปตามผืนดินและกอหญ้าที่เปียกชื้นด้วยน้ำค้าง ราวกับกำลังตามหาสมบัติล้ำค่าที่หล่นหาย ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ชิง ผู้ซึ่งมีฤทธิ์สุราเข้าครอบงำ แต่ก็ยังพอมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้าง เมื่อเห็นย่าของตัวเอง หาอะไรบางอย่างอยู่ จึงได้เข้ามาโค้งคำนับ ท่านย่า ชิงกล่าว ยามวิกาลเช่นนี้ ท่านกำลังหาสิ่งใดอยู่หรือขอรับ หากเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนัก โปรดให้พวกเราได้ช่วยท่านออกแรงเถิด พวกเรามีพลังเหลือเฟือจากการแสวงหาความสุขมาแล้วทั้งคืน ท่านย่าหลีเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาที่ผ่านโลกมานาน มองกลุ่มเด็กหนุ่มด้วยความเมตตา แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้า โอ้ หลานผู้หลงทางเอ๋ย ยายกำลังตามหา เข็มเย็บผ้า เข็มที่ยายทำหล่นหายไปเมื่อครู่ พวกเจ้าช่วยยายหาให้ทีเถิด ด้วยความอยากจะแสดงความสามารถในยามที่เมามาย พวกเด็กหนุ่มจึงเริ่มก้มลงช่วยกันค้นหา พวกเขาปัดป่ายไปตามพื้นดินใต้แสงโคมไฟแห่งนั้น ค้นหาทุกซอกทุกมุม หาจนทั่วบริเวณใต้รัศมีแสง แต่ก็มิพบแม้แต่เงาของเข็มทอง ความสิ้นหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเพื่อนของชิงคนหนึ่ง นามว่าไบ จึงได้ตัดสินใจถามคำถามที่สำคัญที่สุดออกมา ท่านย่าหลี ย่าทำเข็มทองเล่มนั้นตกลงตรงไหนกันแน่ขอรับ หากเราทราบจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เราจักได้มุ่งค้นหาณที่แห่งนั้น ไม่ต้องเปลืองแรงไปกับที่ที่ไม่ใช่ ท่านย่าหลีถอนหายใจยาว แววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา แท้จริงแล้ว ยายทำเข็มเล่มนั้น หล่นหายในห้องปักผ้าที่กลางบ้านของยายเอง ชิงและกลุ่มเพื่อนต่างมองหน้ากันด้วยความฉงนสนเท่ห์ ความเมามายลดลงไปครึ่งหนึ่งด้วยความประหลาดใจ ชิงอดไม่ได้ที่จะถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่แทบจะหัวเราะว่า ฉะนั้นแล้ว ท่านย่าหลีมาค้นหามันที่ใต้โคมไฟข้างถนนนี้ด้วยเหตุผลใดขอรับ ทำไมไม่ไปหาในที่ที่ทำตกไว้เล่า ท่านย่าหลีตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยแต่ลึกซึ้ง เพราะในห้องของยายมันมืดมากจนมองไม่เห็นสิ่งใดเลย แสงสว่างจากโคมไฟดวงนี้เป็นเพียงที่เดียวที่ยายพอมองเห็นพื้นดินได้บ้าง ยายคิดว่าถ้าหาในที่ที่มีแสงสว่าง ย่อมต้องหาพบเป็นแน่แท้ ยายจึงต้องออกมาหาในที่ที่สว่างกว่า ชิงกล่าวขึ้นว่า ท่านย่าครับ ท่านย่าทำตกไว้ที่ไหน ก็ต้องหาอยู่ที่นั่นสิครับ ไปหาที่อื่น มันจะพบได้ยังไง
ทันใดนั้น ธัญญาหลี่ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่น แล้วพวกหลานล่ะ พวกหลานแสวงหาความสุข ความสุขของพวกหลานหล่นอยู่ที่วงเหล้าในโรงเตี๊ยมหรือ เมื่อได้ยินดังนั้น เด็กหนุ่มทั้งสี่ต่างก็มิได้หัวเราะเยาะ หากแต่ชะงักงันดุจดั่งถูกสายฟ้าฟาด ชิงเป็นผู้แรกที่สร่างเมาโดยสมบูรณ์ และตระหนักรู้ดุจผู้ที่ถูกปลุกให้ตื่นจากฝัน เขาล้มตัวลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าท่านย่าหลี่ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท่านย่า คำตอบของท่านนี้ ช่างเป็นคำสอนที่ล้ำค่ายิ่งนัก พวกเราผู้เยาว์วัยนี้ แท้จริงแล้วก็มิได้แตกต่างไปจากท่านเลย พวกเราทุกคนกำลังแสวงหาความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นเข็มทองแห่งจิตวิญญาณ ที่เราทำมันหล่นหายไปจากภายในใจของเราเอง ชิง กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด ไป ผู้ซึ่งเดิมเป็นคนใฝ่รู้ แต่ต้องหลงทางไปกับวงสุรา เสริมขึ้น ว่าเราไปแสวงหาความสงบนั้น ในแสงสีเสียงของโรงเตี๊ยม ในวงสุราแห่งความรื่นเริงชั่วคราว เราไปหาความสุขในความตื่นเต้นที่เราเรียกมันว่าการสังสรรค์ สิ่งเหล่านั้นดุจดั่งแสงสว่างจากโคมไฟข้างถนน มันอาจมอบความสนุกสนานและความตื่นเต้นที่ฉาบฉวย แต่ที่นั่นไม่ใช่ที่ที่เข็มทองได้หล่นหายไป การที่เราออกไปแสวงหาความสุขในที่อโคจร ก็เฉกเช่นเดียวกันกับที่ท่านย่าออกมาหาเข็มในที่ที่สว่างกว่า แต่เข็มไม่ได้ตกอยู่ที่นั่น เราพยายามที่จะหนีความมืดมิดในใจของเราเอง ด้วยการออกไปหาแสงสว่างจอมปลอมภายนอก เราเดินทางไปทุกหนทุกแห่ง ค้นหาในที่ต่างๆ ที่มีผู้คนพลุกพล่าน หวังจะเดินทางไปพบความสงบที่ถูกทิ้งไว้ในความมั่งคั่ง หรือในชื่อเสียงจากบัณฑิตที่สอบผ่าน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ยังคงรู้สึกว่า ความสงบสุขที่แท้จริงไม่พอ เรากำลังหาเข็มในที่ที่มันไม่เคยไปตกอยู่เลย ชิงเงยหน้ามองท่านย่าหลี่ด้วยแววตาที่เริ่มจะกระจ่างใส เราควรทำตัวเองเหมือนกับที่ไปถามท่านย่าว่า เราทำความสงบสุขของเราหายไปตรงไหน แน่นอน เราไม่ได้ทำมันหายที่เมืองหลวงอันแสนไกล หรือในร้านสุราที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ หากแต่ความสงบสุขนั้น ได้หล่นหายไปจากตัวเรา หายไปจากความมุ่งมั่นในการร่ำเรียนที่เคยมี หายไปจากใจของเราที่ถูกปกคลุมด้วยความประมาท ดังนั้นเราจะต้องหันกลับเข้ามาในจิตใจของเรา เราไม่สามารถหาความสงบสุขได้จากที่อื่น ธัญญาหลี่ลุกขึ้นยืนช้าๆ ท่านยื่นมือออกไปแตะไหล่ของหลานชายอย่างแผ่วเบา เข็มที่หายไปนั้น ไม่ใช่แค่เข็มเย็บผ้า แต่คือสติปัญญาและความมุ่งมั่นของเจ้า ชิงกล่าวอย่างหนักแน่นในท้ายที่สุด การกลับเข้าไปในห้องมืดของเรา ย่อมต้องมีแสงสว่างนำทาง การฝึกสมาธิและการทบทวนตำราอย่างสงบ จะช่วยให้เรารู้จักควบคุมอารมณ์ความรู้สึกต่างๆในตัวเรา ควบคุมจิตใจของเรา และเราก็จะสามารถหันกลับเข้ามาภายในตัวเราได้ เพื่อจุดแสงแห่งปัญญาขึ้นในที่ที่มันได้หล่นหายไป ธัญญาหลี่ยิ้มด้วยความรัก ท่านมิได้กล่าวคำใดอีก เพียงแต่เดินนำชิงและเพื่อนๆกลับเข้าสู่ความสงบภายในบ้าน ซึ่งแม้จะมืดมิดในยามนี้ แต่ก็เป็นที่ที่การค้นหาที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นในที่สุด นิทานนี้จึงสอนว่า การแสวงหาสิ่งที่หายไป จะต้องเกิดขึ้นในที่ที่มันได้หล่นหายไป ความสุขสงบที่แท้จริงมิได้อยู่ในโลกนี้ นอกเสียจากจิตใจของผู้แสวงหาเอง การมัวแต่ค้นหาสุขที่ฉาบฉวยในโลกภายนอก ก็ไม่ต่างอะไรกับการหาเข็มในที่ที่มันไม่เคยไปตก ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการหันหลังให้กับแสงสว่างจอมปลอม แล้วเดินเข้าสู่ความมืดมิดของใจตนเอง เพื่อจุดเทียนแห่งปัญญาขึ้นมาด้วยมือตนเอง